ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Pongwich หงอสกุลนะครับ นักศึกษาภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพและผลิตภัณฑ์การเกษตร คณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตร นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเส้นทางของบ้านรังนกตะกั่วป่านะครับ ว่าการเริ่มทำบ้านรังนกต้องทำอะไรบ้าง เตรียมอะไรบ้าง วันนี้เราจะไปฟังเรื่องราวของธุรกิจนี้กันครับ ช่วยแนะนำตัว ว่าชื่ออะไรทำอะไรในปัจจุบันครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดา คุ้มมณีครับ ตอนนี้เป็นทายาทรุ่นที่สองของธุรกิจตึกรังนกในหมู่บ้านน้ำเค็มครับ
ทำไมถึงเข้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านรังนกครับ
สาเหตุที่ผมสนใจในด้านในธุรกิจของตึกรังนกนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยในหมู่บ้านน้ำเค็มเนี่ยเป็นที่อยู่ของนกนางแอ่นครับผม แล้วก็ราคานกนางแอ่นเนี่ยมีมูลค่าสูงครับผมเมื่อขายให้กับชาวจีนครับผม เอ่อ ที่บ้านก็เลยมองมองเห็นถึงทางทางการสร้างรายได้ครับผมก็เลยสร้างเป็นตึกรังนกครับผมให้นกมาอยู่แล้วก็เก็บรังของนกไปขายครับผม
ช่วยเล่าประสบการณ์และอุปสรรคของการทำธุรกิจนี้หน่อยครับ
อุปสรรคอย่างแรกที่เจอเลยเนี่ยจะเป็นอุปสรรคทางด้านการ เงินทุนเริ่มต้นครับผมเพราะว่า ตึกรังนกตึกหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆครับผมต้องมีเงินทุนมาสร้างก่อนครับผมลำดับที่สองก็คือเป็นการเก็บผลผลิตหรือว่าการเก็บการเก็บรังนกครับผมต้องใช้คนคนเดิมมาเก็บครับผมถ้าหากใช้คนอื่นมาเก็บเนี่ยทำให้นกเนี่ยหนีเพราะว่ากลิ่นมันไม่คุ้นเคยครับผมสามก็จะเป็นการควบคุมยากของเงินเดือนในแต่ละเดือนครับผมเพราะว่า ราคาของรังนกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยครับผมแล้วก็ ค่อนข้างเอ่อเหวี่ยง ในด้านของราคาครับ
ราคารังนกในปัจจุบันและอดีตมีการผันแปรไปในทางไหนครับ
ราคารังนกในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยลงไปมากครับผมเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ย จีนเนี่ยจะรับจากรังนกไทยเป็นหลักครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย มีรังนกจากหลายสัญชาติมากครับผมไม่ว่าจะเป็นเมียนมาหรือว่าเป็น เอ่อรังนกจากมาเลเซียครับผมทำให้มีคู่แข่งทางด้านผลผลิตเนี่ยค่อนข้างเยอะครับผมทำให้ เอ่อราคารังนกเนี่ยตกลงไปครับผม
สรุปนะครับ บ้านรังนกเป็นธุรกิจที่มีรายได้ดี แต่มีอุปสรรคความเสี่ยง ในหลาย ๆ ด้าน อาจจะดูเหมือนแค่เก็บรังนก แต่ต้องมีประสบการณ์และ ความชำนาญและต้องหมั่นดูแลครับ แต่การ ประกอบอาชีพเราก็ต้องเจออุปสรรคเป็นปกติเช่นกันครับ ขอบคุณครับ